ครับก็พอลนได้ที่เอามาขูดดูนะครับ ดูสีโป๊ตรงนี้หนามากๆเลยนะ นนปิดประตูเข้าสิ ครับดูนะครับ นะครับหนามากเลย ก็เสริมมาหนามาดูซิเป็นยังไงข้างในเขาทำไมเสริมหนาจัง แล้วเขาปูดจากอะไรนะครับเดี๋ยวช่างแหลมจะเล่าให้ฟังนิดนึง นี่ครับเห็นไหม สนิมดันขึ้นมาถึงนี่เลย มันปูดจากสีโป๊อมน้ำนะครับ อมน้ำแล้วตรงนี้ น้ำมันซึมเข้ากับตัวเหล็กตรงที่เขา เคาะแล้วมันทะลุเหล็กนะครับ ไหนครับมาดู ครับ เขาเคาะแล้วมันทะลุเหล็กเวลาเขาขัดนะครับ ก็ สีโป๊อมน้ำด้วยนะครับ น้ำก็ซึมเข้าไป ก็เลยทำให้เป็นสนิมดันนะครับ แล้วก็ประกอบกับน่าจะพื้นเหล็กไม่ดีด้วยอีกกรณีหนึ่งนะครับ